สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้พี่ผลิตสำหรับ YouTube โดยเฉพาะ คืออยากจะสื่อสารกับคนทั่วไปเหมือนกัน ว่าในการสอบที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ย คือการสอบ Alevel ใช่ไหม คือการสอบ Alevel เนี่ย มันก็คือการสอบ เก้า วิชาสามัญเดิมนั่นแหละ แต่วิชาสามัญในอนาคตจะไม่ใช่ เก้า วิชา จะเป็น สิบห้า วิชา ใช่ไหม แต่ว่าในที่นี้พี่จะพูดในวิชาเดียวก็คือวิชาสังคมศึกษานะครับ จากที่พี่ศึกษาด้วยแล้วจากที่พี่สอบเองในการสอบ เจ็ด วิชา แต่พี่ก็ follow สถานการณ์มาโดยตลอดเนาะว่า คะแนนโดยส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราสังเกตเนาะเรามาดูจากในตารางคะแนนล่าสุดเลย ในตารางคะแนนล่าสุดจริงๆ อันเนี้ยพี่ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยที่พี่ทำตัว ไฮไลท์ไว้สองสีเนี่ยก็คือตัวสีดำเนี่ยเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบอะเยอะมาก ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วตามมาด้วยในส่วนของ สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ซึ่งถามว่า สอง สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แข่งขันกันอยู่แล้วกับวิชาอื่นๆใช่ไหมเพราะว่าในวิชาอื่นๆเวลาคุณไปยื่นสัดส่วนเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำน่ะมันก็จะไปเชื่อมโยงกับคะแนนสอบอื่นๆใช่ไหมอย่างในปีที่พี่กำลังพูดอยู่ตอนนี้คุณก็จะต้องไปเทียบกับคะแนนสอบ แกด แพท ต่างๆใช่ไหมครับแต่ในปีถัดไปก็คือในปีหน้าเนี่ยมันก็ต้องไปเทียบกับคะแนนสอบ ที แกต ในแต่ละฉบับใช่ไหมว่า ที แกต แต่ละฉบับเนี่ยเขาใช้กันยังไงใช่ไหม ที แพท ในแต่ละสาขาวิชาอย่าง คนที่จะเข้าครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็น ที แพท เกี่ยวกับศึกษาศาสตร์ใช่ไหมเขาก็จะใช้อัตราน้ำหนักที่ต่างกันออกไปหรือบางทีอาจจะไม่ใช้สอบคะแนนสอบ Alevel ก็ได้หรือการใช้คะแนนสอบ Alevel ก็ได้อันนี้คุณก็ไปรอดูในระเบียบการในอนาคตซึ่งถามว่าในจำนวนจำนวนประชากรกลุ่มนี้อย่างที่พี่เคยได้พูดในวิดีโอหนึ่งไปว่าคะแนนสอบวิชาสังคมในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ สามสิบเก้าจุดห้า สามสิบเก้าจุดห้า ถือว่าสูงขึ้นกว่าปีก่อนนิดหน่อยนะครับประมาณหนึ่งคะแนนนิดๆซึ่งถามว่าจากสถิติรายปีที่ผ่านมายังไม่เคยแตะเกินสี่สิบเลย คือยังไม่เกินสี่สิบกว่ายังไม่เคยเห็นเพียงแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่ความที่มันจะซีเรียสก็คือว่าบางครั้งในแต่ละคณะเขาใช้อัตราส่วนน้ำหนักที่ต่างกันไง พอมันต่างกันปุ๊บเราก็เลยต้องมาตั้งคำถามว่าแล้ว safe zone ที่ใช้อ่ะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างในปีการศึกษาที่จะสอบกำลังจะยื่นคะแนนสอบกันในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจริงๆก็หลายคนตอนนี้ก็เริ่มมาปรึกษาแล้วก็เตรียมตัวแล้วเนาะในช่วงที่วิดีโอนี้ on air นะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงของคะแนนสอบ range เนี้ยสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ยเป็นสั่งลักษณะคะแนนที่ค่อนข้างเกาะกลุ่มคือมันเกาะกลุ่มกันอะแล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คะแนนสอบอื่นๆของพวกเราอะครับ ใครได้คะแนนมากกว่ากัน คืออย่างเช่น สมมุติเราบอกว่าเราใช้สี่วิชาอะยกตัวอย่างอย่างคณะสังคมสงเคราะห์ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์จะใช้สี่วิชาใช่ไหมในอัตราส่วน สิบห้า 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 แล้วก็แกะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคนน่ะคะแนนแต่ละคนเท่าไหร่ สมมุติคุณได้อ่าสี่สิบอ่ะคุณก็ต้องไปคิดว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ เนี่ยอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นอ่ะอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่แล้วคุณก็ลองประเมินดู ซึ่งถามว่าในแต่ละวิชาแต่ละคนจะได้คะแนนเท่ากันปะก็ไม่ใช่ถูกไหมซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็จะมีวิชาทั้งจุดที่เป็นจุดแข็งของคุณและอยู่ในระดับกลางๆและคะแนนวิชาที่เป็นจุดอ่อนของคุณซึ่งตรงนี้พี่ก็ไม่ปฏิเสธแต่ในการที่พี่บอกพี่ไม่ปฏิเสธนั้นถามว่าในการยื่นน้ำหนักอ่ะในแต่ละอย่างอ่ะมันมีผลมากน้อยขนาดไหนคำตอบก็คือมีผลหมดเลยพอมันมีผลหมดเลยเนี่ยการให้น้ำหนักเฉลี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งอ่ะเราก็ต้องดูนะว่าแล้ววิชาอื่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญอย่างไร แต่ในขณะเดียวกันคนที่ได้ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เนี่ยถือว่ามีโอกาสมากขึ้นในอีกระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันเป็นจุดที่บีบ มันเป็นจุดที่บีบสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าแล้วถ้าวิชาคะแนนสอบอื่นน้อยกว่าเดิมล่ะ อันนั้นก็อาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายคนก็ได้แต่ในขณะเดียวกันในส่วนที่อยู่ในเกณฑ์เกินกลุ่มนี้ก็ต้องไปเทียบกับวิชาอื่นด้วยเหมือนกันนะว่าวิชาอื่นน่ะเวลาเขาขอเขาขอกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สิ่งที่คุณได้มากับสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องมองตามความเป็นจริงด้วยนะครับ ส่วนถามว่า ทำไมพี่เอาห้าสิบเอ็ดขึ้นเป็น safe zone เพราะคนที่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่ะเรามาดูสถิติคะแนนสถิติคะแนนในกลุ่มหลังๆเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบเนี่ยคุณเห็นไหม อยู่ด้วยกันเนี่ยมันยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองมันอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มน้อย ซึ่งมีโอกาสในการที่จะเข้ามากกว่า แต่ถามว่าต่อให้คุณบอกว่าคุณได้คะแนน range นี้หรือคุณได้ range ตั้งแต่หกสิบขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณไปทำวิชาอื่นไม่ดีล่ะมันก็จะฉุดคุณเองแต่ถ้าเกิดวิชาอื่นมันดีอยู่แล้วหรืออยู่ในระดับที่พอรับได้ มันก็จะเสริมขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งแม้ว่าอัตราส่วนน้ำหนักจะต่างกัน ฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่า safe zone ของวิชาสังคมในปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละก็คืออยู่ที่ประมาณห้าสิบขึ้น แต่ในบางปีก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบห้าก็ถือว่าอยู่ใน สี่สิบห้า สี่สิบหก เพราะว่าพี่คิดเป็น สี่สิบหก เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าข้อหนึ่งเนี่ยก็คือสองคะแนนถูกปะ แต่ในขณะเดียวกัน สำหรับในคนที่จะสอบ Alevel ในปีหน้า พี่ยังไม่แน่ใจว่าข้อสอบจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนมากน้อยแต่ว่าพี่คิดหนึ่งในอย่างที่พี่เคยบอกในวิดีโอหนึ่งไปเนาะถ้าเกิดใครที่เรียนกับพี่นะว่า ยังไงเนื้อหามันก็ยังเหมือนเดิมแหละ เนื้อหาในข้อสอบอ่ะ ในตัวแกนความรู้อ่ะ ยังไงก็ต้องเหมือนเดิม คือมันก็ต้องเป็นวิชาสังคมห้าสาระอยู่ดีแหละ เพียงแต่ว่าเวลาเราเจอในแนวคำถาม หรือกรอบที่มันเป็น concept of question เนี่ย มันก็จะถูกลงรายละเอียดขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง พอมันลงรายละเอียดมากขึ้น มันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น และไอ้ความซับซ้อนเนี่ยแหละ มันก็จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราอ่ะต้องต่อยอด การที่เราจะต้องต่อยอดทั้งในตัวของทฤษฎี ในเรื่องของชุดความคิด หรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การฝึกโจทย์ในเชิงเทคนิค หรือการฝึกโจทย์ในเรื่องของการวิเคราะห์แยกแยะ รวมถึงการคำนวณก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้ เพราะเวลาเราปรับตัวครับ ในตัวของคำถามข้อสอบอ่ะ มันก็ต้องปรับในลักษณะที่มันยืดหยุ่นออกไป มันจะมานั่งท่องจำเพียงอย่างเดียวไม่ได้ หรือเราจะเน้นแต่ความเข้าใจเพียงอย่างเดียวก็ไม่ถูก เราก็ต้องอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างกันเนาะ แต่ในจุดกึ่งกลางระหว่างกันนั้น เราก็ควรที่จะรู้ข้อมูลพื้นฐานด้วย และพยายามอัปเดตเหตุการณ์ อัปเดตสถานการณ์บ้าง แต่ก็อาจจะดูเรื่องราวในอดีตมาบ้างในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็อันเนี้ยพี่คิดว่าในปีหน้า ถ้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะ ถ้าในปีหน้าข้อสอบยังคงไว้ที่ ห้าสิบ ข้อคูณสอง ก็คือหนึ่งร้อยคะแนน เพราะเท่าที่พี่ทราบเนี่ยก็คือคะแนนสอบยังไงก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนอยู่ดี พี่คิดนะ ถ้าอย่างน้อยคุณได้สักสี่สิบขึ้น พี่ว่าโอกาสมีมากขึ้น แต่คนที่ได้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบก็ยังพอมีโอกาสอยู่ เพียงแต่ว่าพี่คาดการไว้เลยว่าปีหน้าคนสอบจะเยอะขึ้น แล้วยิ่งคนสอบเยอะขึ้น ไอ้การแข่งขันเนี่ยมันก็มากขึ้นตาม ไอ้สิ่งที่มากขึ้นนั้น สุดท้ายมันก็ต้องดูว่าในแต่ละคณะแต่ละสาขา เขาจะใช้คะแนนประมาณไหน เพราะว่าเราต้องดูคะแนนของในส่วนของ ที แกต ด้วยเนาะ ว่า ที แกต ในปีหน้าที่เขาจะเริ่มสอบเป็นปีแรกเนี่ย อัตราส่วนของน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อัตราส่วนจะเทียบเท่ากับข้อสอบแกตเดิมหรือเปล่า แล้วถ้าสมมุติมี ที แพด เข้ามาเกี่ยวข้อง แม้ว่าแพดจะถูกตัดทอนไปบางส่วนเนี่ย กลายมาเป็น ที แพด เนี่ย วิชาสังคมหรือวิชาสามัญอื่นๆที่กลายมาเป็น Alevel มีผลหรือไม่ อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเรา สุดท้ายใครที่สนใจคอร์สออนไลน์ ใครสนใจคอร์สตะลุยข้อสอบ ซึ่งอันคอร์สที่พี่ทำไว้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าลักษณะคำถามข้อสอบยังไงก็ยังเหมือนเดิม ก็ถ้าสนใจ ราคาจำหน่ายณวันที่พี่บันทึกวิดีโอวันที่เผยแพร่วิดีโอนี้ราคายังอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ซึ่งไปดูในหน้าเพจหรือมาสอบถามที่หน้าเพจก็ได้นะครับก็ถ้าสนใจติดต่อมาคุยกันซึ่งเป็นคอร์สตลอดชีพที่คุณสามารถดาวน์โหลด เก็บไฟล์ของตัวของคุณเองและเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตามอัธยาศัยแต่ห้ามส่งต่อคนอื่นเท่านั้นแหละ โอเคครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นการแนะนำและ ชวนคิดต่อสำหรับเด็ก หกหก นะว่าคุณจะทำยังไงหรือเด็กซิ่วก็ได้ที่จะเริ่มเตรียมตัวกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งหรือมาเตรียมตัวอีกครั้งก็ไม่สายครับ โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ